ขออีกทีนึงได้ไหม
คือหนูไปเจอใน TikTok เขาบอกว่าถ้ามีไฝตรงแบบ
ไฝ
ไฝที่ทับอะไรประมาณ
ไฝในที่ลับ
ใช่เขาบอกว่าจะเป็นนางต้องห้ามในอดีตแล้วพอเกิด
นางต้องห้ามหมายถึงอะไรนางสนม ใช่ไหม เป็นนางสนมในอดีตอ่ะฮะแล้วก็
แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดมาจะเกิดแบบความรักอะค่ะ
อาภัพรัก
ใช่
จริงไหม เรามีความรักยัง
เราเพิ่งเลิกไปค่ะ
อ่า แล้วทุกคนในที่นี้เราคิดว่าเขามีความรักแล้วเขาเลิกกันมาบ้างไหม ก็ต้องเลิกใช่ป่ะเราคิดว่าตัวเราเองอาภัพรักไหม ไม่ เราอะไม่ใช่ <laughs> ถ้าเราคิดว่าเราอาภัพรักมันก็จะอาภัพรัก เราอย่าคิดว่าคนที่ไม่สมความปรารถนาในความรัก กับคนที่แต่งงานมีความสุขดีเราอย่าคิดว่าคนที่แต่งงานจะไม่อาภัพบางทีมันมีผัวกับเมียอยู่อยู่ด้วยกันแต่รู้ได้ไงว่ามันมีความสุขมันอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้ เพราะทุกคนเวลามีครอบครัวมามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปากเสียงกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาต่อให้คนมีความรักหรือคนไม่มีความรักมันก็มีทุกข์ทั้งนั้นเพราะอะไรความรักเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลก ถ้าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องประสบความสำเร็จในความรักต้องมีความสุขจากความรักต้องมีแฟนไปตลอดชีวิตเราคิดผิดเพราะต่อให้มีแฟนมันนอกใจเราได้ไหมได้แม้เราจะไม่เลิกกับแฟนคนนี้แต่มันทำให้เราผิดหวังได้ไหมได้มันทำได้เท่านั้นแหละมันไม่นอกใจเราแต่มันอาจจะด่าทอต่อว่าเราก็ได้มันอาจจะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจด้วยการไม่สนใจไม่ใส่ใจเราก็ได้อาจจะไปสนใจเพื่อนมากกว่าสนใจเราก็ได้ ถูกป่ะเพราะสุดท้ายคืออะไรอ่ะสุดท้ายมันนำมาซึ่งเหตุปัจจัยว่าอะไรเราไม่ได้เป็นคนอาภัพรักแต่มันอยู่ที่การเข้ากันไม่ได้ในปัจจุบัน คนที่จะอยู่ด้วยกันอย่างตลอดรอดฝั่งในการที่เป็นแฟนกันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เพราะศีล ศีลห้ามันเสมอต้นเสมอปลายกันไหมมันพอประคับประคองกันไปได้ไหมถ้าศีลห้ามันเสมอต้นเสมอปลายไอ้สองคนเนี้ยมันจะอยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งแต่เมื่อศีลไม่เสมอกันเราเลวกว่ามันมันเลวกว่าเราต่างคนต่างเลวกว่ากันแยกออกจากกันก็ถือว่าถูกต้องแล้วเพราะไม่งั้นก็จะเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการมีไฝในที่ลับจะอาภัพรักเนี่ย เป็นเรื่องเพ้อเจ้อเพราะอะไรโดยมากมันมีกันเกือบหมดอะแต่คำถามคือทำไมบางคนนี่ฉ่ำมากเลยนะสารพัดแฟนสารพัดจะมีผัวมีเมียเนี่ยโอ้โหมากมายมหาศาลแต่อีนั่นมีเหมือนกันแม่ไฝก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นไฝไม่ได้เป็นตัวการันตี ไอ้ไฝในที่ลับเนี่ยมันมีกันแทบทุกคนน่ะมันมีกันหมดอาจจะยังมีเลยไอ้เขาเรียกนะขี้แมงวันใช่ไหมมันมีกันหมดอ่ะใครก็มีไปแหวกแหวกดูเดี๋ยวก็เจอ ใช่หรือเปล่ามันมีแค่นั้นแหละดังนั้นน่ะมันไม่มีหรอกไอ้ปัจจัยที่ว่ามันต้องไปเอาออกไปอะไรมันก็สุ่มสี่สุ่มห้าพูดไปอย่างนั้นเองพวกหมอดูร่างทรงเพราะฉะนั้นความอาภัพไม่อาภัพมันขึ้นอยู่กับกายวาจาใจของตัวเราเอง ถ้าบางคนเนี่ยไม่มีแฟนมีคบกันประเดี๋ยวประดาวก็เลิกเรากลับมาดูสันดานตัวเองเลยนะว่าสันดานตัวเราเองเนี่ยดีหรือเปล่าในการที่เขาจะอยู่กับเราไปตลอดรอดฝั่งหรือบางทีสันดานของมันอาจจะมักมากเกินไปจนเบียดเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเราเองเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองอาภัพและอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเนี่ยจะมีไม่ได้แต่แค่วันนี้ยังไม่มีเหตุปัจจัยในการมีเท่านั้นเองวันหน้าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีเหตุปัจจัยในการมีต่อไปวันนี้ไม่มีก็วางอุเบกขาดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องทุกข์วันหน้าถ้ามีเตรียมตัวได้เดี๋ยวมันทุกข์แน่นอนเพราะฉะนั้นจำไว้ถ้ามีความรักเมื่อไหร่นำมาซึ่งความทุกข์เมื่อนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับอาภัพไม่อาภัพมันเกี่ยวกับการกระทำของตัวเราเองเราเลือกที่จะมีเราเลือกที่จะเลิกเราเลือกที่จะอยู่เราเลือกที่จะไปทุกอย่างเกิดจากเราทั้งสิ้นไม่เกี่ยวคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องอาภัพไม่มีตัดเรื่องนี้ออกไปเลย
มีคำถามหนึ่งค่ะคือตอนหนูอยู่คนเดียวหนูชอบคิดฟุ้งซ่านหนูอยาก
อ่า
ให้อาจารย์แนะนำวิธีละความคิดค่ะ
วิธีการละความคิดคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เนื้อรู้ตัววิธีการฝึกง่ายที่สุดคือคิดพุทโธ พุทโธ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 ในใจ เวลาเราใช้ชีวิตเราหยุดคิดได้ไหม ชีวิตปกติเราหยุดคิดไม่ได้มันจะคิดอยู่ในหัวเรื่อยเปื่อยเลยวิธีการง่ายที่สุดคือ จำกัดความคิดให้เหลือน้อยที่สุด การจำกัดความคิดให้เหลือน้อยที่สุดทำยังไงพุทโธ มันแค่ มันแค่คำเดียวพุทโธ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 คิดในใจเวลาความคิดอื่นมากลับมาอยู่กับปัจจุบันพุทโธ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 คิดมาอีกแล้วทิ้งความคิดกลับมาอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธทำแค่เนี้ยหรือรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันเช่นกวาดอยู่กำลังรู้ว่ากวาด กวาดไม่ไปคิดคืออยู่กับปัจจุบันการที่เราไม่ไปคิดอย่างอื่นโฟกัสอยู่แค่ปัจจุบันขณะไม่ไปคิดถึงอนาคตไม่ไปคิดถึงอดีตทำให้เราทุกข์อยู่ในปัจจุบันการที่เรามีสติจดจ่ออยู่กับการงานใดการงานหนึ่งนี่เรียกว่าการฝึกสติให้หยุดคิดสมมติเรากำลังมีความทุกข์เรื่องหนึ่งเราทุกข์ได้เพราะความคิดของเราถูกต้องป่ะดังนั้นเราจึงต้องอะไรฝึกทิ้งความคิดด้วยการเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับกายในปัจจุบันขณะคือการคิดพุทโธแทนหรือการคิดในฝ่ายกุศลเช่นเราคิดพิจารณาเรื่องที่เราโดนแฟนทิ้งเราก็เริ่มพิจารณาหรือเราทิ้งแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เริ่มพิจารณาเออเนี่ยเห็นไหมความรักมันเป็นความทุกข์เราจะไปยินดียินร้ายความคิดแบบนี้ทำไมถ้าเรายิ่งคิดถึงเขาว่าเขาเคยทำดีกับเราเห็นแต่มองเห็นแต่ประโยชน์ไม่เห็นโทษแล้วเมื่อไหร่เราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากความคิดนี้ดังนั้นเรามองเห็นโทษไว้เรามองเห็นโทษเนี่ยโทษจากการที่มันทิ้งเราไปมันไม่ใยดีกับเราเรามาไม่เห็นค่าเราเอาแล้วเราจะไปเห็นค่ามันทำไมเราก็มีคุณค่าเราสร้างคุณค่าด้วยตัวเองเนี่ยคิดแบบเนี้ยคิดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีสติตั้งมั่นกลับมาได้เพราะเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาเลิกกับเราไปแล้วเขาทิ้งจากเราไปแล้วแล้วคุณค่าของเขาไม่ได้ดีกับเราจริงดังนั้นเรากลับมาดีกับตัวเราเองดีกว่าความคิดที่เป็นความทุกข์เมื่อกี้ก็จะค่อยสงบระงับไปเหลือแต่ความคิดที่เป็นความสุขในปัจจุบันดังนั้นวิธีการคิดคือคิดจำกัดความคิดให้อยู่ในเพราะในฝ่ายดีเรื่องดีอย่างเดียวอย่าไปคิดในเรื่องที่มันแย่ๆอย่าไปคิดในเรื่องที่มันไม่ดีฝึกแบบนี้ พวกเราเป็นนักศึกษาเนี่ยโตป่านี้เราฝึกได้ วันหนึ่งคืนหนึ่งวันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้นั่งเฉยๆอย่างเงี้ยนั่งเฉยๆก็รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ลมเล่นๆอ่ะ พุทโธ ในใจนะพุทโธรู้ลมหายใจเข้าออกไปอย่างเงี้ยไม่ให้คิดอย่างอื่นพอเรามันจะหลุดไปคิดปุ๊บเฮ้ยไม่ได้นะเวลานี้เราต้องพุทโธงั้นเรากลับมาพุทโธดีกว่าพุทโธมันดูเป็นรูปแบบมันเหมือนจะยากนะแต่ในระหว่างวันเนี่ยเราสามารถทำได้เนี่ยนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยนั่งฟังอาจารย์บรรยายในมหาวิทยาลัยนั่งฟังใครพูดในมหาวิทยาลัยก็นั่งพุทโธไปในใจแล้วก็ตั้งใจฟังเขาพูดเวลาตั้งใจฟังพูดไปเวลาไปคิดเรื่องอื่นกลับมาพุทโธเพื่อดึงสติตัวเองกลับมาตัวเนี้ยเป็นการฝึกไม่ให้คิด แต่ปัญหาคือเราไม่เคยได้รับการฝึกมันจึงทิ้งอารมณ์ยากมากแต่ถ้าเราฝึกเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยเวลาอารมณ์กระทบนิดเดียวเนี่ยเราสามารถทิ้งมาได้เลยเพราะเรามีสติการฝึกสติสติเรียกว่าการระลึกได้ ระลึกขึ้นมาว่าเรากำลังต้องทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเช่นเรากำลังเดินอยู่แต่ในขณะนี้มันคิดไปเรื่อยเปื่อยเลยวิธีการคืออะไรต้องระลึกให้ได้ว่าฉันกำลังเดินต้องระลึกขึ้นมาว่าเฮ้ยเรากำลังเดินอยู่นะต้องมีสติในการเดินขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ไม่คิดอย่างอื่นเนี่ยเรียกว่าการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันฝึกแบบนี้ซ้ำๆเป็นประจำจะไปรอรอทุกข์แล้วค่อยฝึกมันไม่ทันมันโดนความทุกข์เข้าจู่โจมเรียบร้อยแล้วแล้วเราไม่มีกำลังในการเคยฝึกฝนมาหรอกมาก่อนไม่รอดเหมือนเราจะข้ามทะเล มีเรือมารับมีคนบอกว่าต้องฝึกว่ายน้ำให้เป็นก่อนเราบอกว่าไม่ต้องฝึกหรอกเดี๋ยวค่อยไปฝึกเอาตอนตกน้ำก็ได้เราก็เลยลงเรือไปปรากฏเรือล่มคิดว่ารอดไหม ไม่รอดฝึกตอนที่จะจมน้ำตายฝึกทันไหมไม่ทันนั่นแหละเราจึงจมลงในความทุกข์ทุกวันเพราะเราไม่เคยฝึกฝนอบรมเตรียมใจตัวเองในการทิ้งความคิดที่เป็นความทุกข์ในปัจจุบันจึงนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจเสมอเพราะไม่มีวิธีในการหนีพ้นจากความทุกข์ได้เลย เนาะประมาณนี้จ้ะอ่ะ
ครับ
อันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ตรงนู้น ตรงนู้นน่าจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า อีกสองคำถามโอเคก็คือคำถามนี้กับคำถามนู้นใช่ไหมโอเค อ๋ออันนี้ด้วยเหรออ่ะโอเค อ่ะ
อ่าผู้ที่ปฏิบัติสูงกว่าชั้นจตุตฌานนะครับ หรือว่าได้ฌานสี่ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ที่อาจารย์บอกว่าเขาสามารถเห็นภพภูมิต่างๆ เห็นอ่าเปรตเห็นสวรรค์เห็นอะไรเงี้ยครับ เขาสามารถเสก อ่าพลังวิเศษเหล่านั้นที่เขาที่เขาได้จากฌานสี่ครับ ลงในพวกที่เป็นพวกดินที่เป็นดินวิเศษ หรือไม้ที่เป็นไม้วิเศษ หรือพระคล้ายๆเป็นพระเครื่องวิเศษที่ว่าอะไรประมาณเนี้ยทำได้ไหมครับ
ก็ทำได้วิเศษของเราคือวิเศษอะไร เช่นมีพลังเข้าไปแต่พลังนั้นไม่สามารถดลบันดาลได้ถ้าเราเข้าใจว่าเมื่ออธิษฐานจิตลงไปในวัตถุมงคลแล้ววัตถุมงคลนี้จะกลายเป็นสิ่งที่เราไปอธิษฐานอ้อนวอนขอร้องเทพอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ให้เขาดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จถ้าเรามองในมุมนี้อันนี้ผิดทำไม่ได้ แต่ถ้าเขาใส่พลังงานเข้าไปให้มันมีความร้อนให้มันมีความอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สามารถทำได้เพราะมันเป็นพลังจิตเป็นพลังทำได้แต่โดนบันดาลอะไรใครไม่ได้นะก็มีพลังเฉยๆคำถามคือเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ของตัวเขาเองไม่สามารถไปโดนบันดาลให้ใครเนี่ยไปไปตามความพอใจของใครได้อิทธิปาฏิหาริย์มีจริงไหมมีจริงแต่ไม่ใช่เพื่อการโดนบันดาลมันทำแบบนั้นไม่ได้บันดาลให้คนนี้รวยบันดาลให้คนนี้ประสบความสำเร็จไม่ทำคนที่เขามีฌานเขาจะรู้ว่ามันทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แต่เขาใช้อิทธิปาฏิหาริย์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองอันนี้ทำได้พอเหินเดินอากาศดำดินนะเดินบนน้ำได้เหมือนเดินบนพื้นดินเดินบนอากาศได้เหมือนเดินบนพื้นดินอย่างเงี้ยอันนี้เขาสามารถทำได้แปลงกายจากคนหนึ่งเป็นสิบคนเป็นยี่สิบคนย้อนหลังกลับไปดูอดีตชาติที่ผ่านมาเดินหน้าไปสู่อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้สามารถทำได้แต่เขาทำได้ที่ตัวของเขาเองไม่ใช่เพื่อการดลบันดาลให้ใครประสบความสำเร็จในสิ่งใดได้อันนี้ทำไม่ได้ อ่ะ อันนี้แล้วก็อันนู้นน้องคนสุดท้ายส่งส่งไปไปข้างหลังฮะจะถามอีกเหรอ
ขอขออีกคำถามครับ คือว่าอ่า ที่ที่อ่าคือส่วนตัวผมมีแฟนใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยแฟนเขาก็ชอบบอกว่า หิวเขาอยากกินอะไร เนี่ย เขาถามผมผมก็บอกว่าเออก็แล้วแต่ทีนี้เขาก็ไม่แบบเหมือนเขาแบบไม่รู้ว่าจะกินอะไรเขาก็แล้วแต่ผมผมก็เลยบอกโอเคงั้นกินข้าวผัดกะเพราไหม แล้วเขาก็บอกว่าไม่เอาอ่ะแล้วเขาก็งอนผมเฉยอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรครับ
อืม มันปัญญาอ่อนแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมันไม่ได้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะปัญญาอ่อนเองสันดานมันเองนะ มึงก็ทนต่อไปถ้ามึงจะเอาคนนี้เป็นแฟนนะถ้ามึงทนไม่ได้มึงก็เลิกกับมันแค่นั้นแหละ ง่ายแก้ปัญหาง่ายสุดอืมมึงก็แค่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงเลือกมาเองอะนะ อ่ะ
ครับผมครับ
ส่งขึ้นไปตรงเสื้อแดงข้างหลังเนาะแล้วก็ตรงนี้ก่อนเลยครับ อ่ะถามเลย
ครับอาจารย์ คือปีหน้าผมจะบวชครับ
อืม
แล้วผมอยากคือ คือใจผมรู้สึกว่าการบวชมันคือการ สงบสติไงครับคือผมไม่อยากคือที่บ้านเขาจะบวชแบบผมไม่อยากมีแห่มีสังสรรค์เนี่ยครับแล้วผมอยากทราบว่าการบวชที่ถูกต้องอะครับคือ มันคือการบวชแบบเงียบๆหรือว่า แห่สังสรรค์เนี่ยครับ
การแห่สังสรรค์เนี่ยไม่มีในพุทธศาสนาเลยไปคิดกันเองแล้วไม่ควรทำด้วย การบวชเนี่ยเพื่อความสงบงบเงียบเพื่อการวิเวกหลีกเล้นการบรรพชาอุปสมบทเพื่อการละทิ้งไม่ใช่การเพื่อไปครอบครองหรือได้มา ดังนั้นการไปแห่การไปร้องรำทำเพลงกระทึกคึกโครมเนี่ยไม่ใช่ความสงบของสมณะ สมณะเนี่ยคือความสงบเข้าสู่อาชีพของการขอมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย ทิ้งทุกอย่างที่เป็นทางโลกก้าวเข้าสู่ทางธรรมจะทิ้งอยู่แล้วก็ยังไปเอามาเพื่อที่จะไปบวชอย่างเงี้ยดังนั้นไอ้เรื่องนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องแล้วการบวชจริงๆแล้วเนี่ยบวชเพื่อไปปลีกวิเวกจุดประสงค์ของการบวชเนี่ยเพื่ออะไร เขามองว่าทางโลกเนี่ยมันเป็นทางแคบทางฆราวาสมันเป็นทางแคบเป็นทางมาแห่งธุลีแต่การบรรพชาอุปสมบทเนี่ยมันเป็นโอกาสกว้างต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานเขาจึงไปบรรพชาอุปสมบทเพื่อก้าวเข้าสู่มรรคผลนิพพานคือความสงบอย่างยิ่ง ดังนั้นเราเอาความอกทุกข์คุกคมเข้าไปมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมณะหรือการปฏิบัติอยู่แล้วดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยไม่จำเป็นเลยตัดออกไปเลยได้ยิ่งดีเราก็วิเวกหลีกเล้นในการบวชไปตามปกติ อืมอันนี้ไม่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 เป็นปัญหาอะไร ฮะ คำถามหนึ่งอ่ะ
อาจารย์ค่ะต้องอยากถามมาเดี๋ยวจะอืม ต่อจากน้องข้างหน้าที่ถามเรื่องเกี่ยวกับศีลห้าเรื่องสุราเมรัยอะไรเงี้ยนะคะคือเป็นคนที่พยายามรักษาศีลห้าให้ครบห้านะคะแต่บางครั้งเนี่ย มันเหมือนต้องต้องดื่มเพื่อความจำเป็นนะอาจารย์ ดื่ม คืออันนี้เราบาปไหมดื่มเพราะความจำเป็นเช่นถ้าเราดื่มแล้วเราได้งาน ดื่มแล้วเราได้เพื่อน ดื่มแล้วเราได้ ได้อะไรบางอย่าง เอ่อเช่นยกตัวอย่างนะคะคนนี้ไม่ชอบที่หน้าเราอะไรเงี้ยมีงานเลี้ยงสังสรรค์พอเราดื่มแล้วเงี้ยรู้สึกว่าเขาเปิดใจกับเราเราได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมา หรือล่าสุดก็คือดื่มแล้ว คือไม่ไม่ได้อยากดื่มหรอกแต่พอดื่มแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยได้งานอ่ะคนนี้เขาเขาซื้องานเราอะไรเงี้ยไปเป็นสังสรรค์นี่เพราะความจำเป็นและอันที่สามอ่ะรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองมากเลยล่าสุดเป็นคนไม่ไม่ชอบแบบไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษพูดไม่ได้ดีอะไรเงี้ยแต่พอดื่มว่าพูดคล่องเลย
อืม ก็แน่ละมันเมาไง มันเมามันก็พูดนะ
ก็เลยว่าอันเนี้ยคือมันบาปไงคือเราก็ไม่ได้อยากดื่มอยากได้แบบเรื่องพวกศีลห้าแต่มันเพราะความจำเป็นไงเพราะเราจะได้งานได้เงินได้เพื่อนอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันอย่างเงี้ยบาปไหม
ใช่ มันเป็นความจำเป็นของเราเราหาข้ออ้างไงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะของกลืนล่วงเกินลำคอคือสุราเมรยะยังไงมันก็ผิดอยู่แล้วถ้าเราอยากได้ก็ต้องรับผลของการกระทำคือวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อความวิปลาสเวลาเราเรารู้ได้ไงตอนเรามีสติสัมปชัญญะดีอ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เวลาเราขาดสติเมื่อไหร่อ่ะคำผิดมันจะเริ่มพูดเริ่มกล้าพูดเริ่มอะไรเริ่มเริ่มโกหกเริ่มอะไรมันเริ่มมาทีนี้มันก็จะนำไปสู่การผิดศีลข้ออื่นตามมาด้วยเพราะเราควบคุมในการดื่มนั้นไม่ได้แม้มันจะเพื่อผลประโยชน์ก็ตามแต่มันก็นำมาซึ่งการเสียประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันคำถามคือประโยชน์ตรงไหนมากกว่ากันเราก็ต้องวัดเราจะเอาประโยชน์ทางโลกหรือจะเอาประโยชน์ในโลกด้วยและโลกหน้าด้วยจะเอาโลกไหนถ้าเรากินอย่างที่เราบอกก็ได้โลกนี้ถ้าเราไม่กินได้โลกนี้ด้วยได้โลกหน้าด้วย
อยากได้สองโลกเลยอ่ะ
ถ้าอยากได้สองโลกก็ต้องไม่กินไง
ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก
เออ เพราะเวลาสุดท้ายแล้วไม่กินอ่ะเพื่อนจะมีเองเราก็จะได้เป็นเพื่อนที่ไม่ต้องมานั่งกินเหล้าแบบนี้ก็ได้เราจะได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรมีเพื่อนน้อยมีมิตรน้อยแต่เป็นมิตรดีมิตรแท้เรามีน้อยดีกว่าดีกว่ามีมากแล้วเป็นมิตรที่ไม่ดีไปมิตรที่พากันไปล่มจมไม่เอามิตรแบบนั้นดีกว่าสุดท้ายแล้วความเจริญก็จะเกิดขึ้นกับเราโดยไม่ต้องไปอาศัยมิตรประเภทนี้ก็ได้ เลยไม่ต้องไปรู้จักกับคนแบบนี้ก็ได้มันทำได้ทั้งหมดเลยมันได้ต่อได้มากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นแลกตัวเองสละตัวเองสิ่งที่ได้กลับคืนมาจะได้มากกว่าเพราะเรามีการสละออกไปจะได้ยิ่งกว่าที่เคยได้มาแล้วสิ่งได้มามันจะเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าสิ่งที่เราเคยมีด้วยซ้ำไป
สาธุขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้าสาธุจ้าอ่าน้องเสื้อแดงตรงนู้นเนาะ
ครับ ผมมีคำถามว่าอาจารย์เบียร์ มองว่าการตื่นธรรม มีความสำคัญกับการ บรรลุเป้าหมายชีวิตอย่างไรครับ
ก็ตามนั้นเลย ตามเหตุตามปัจจัยที่อาจารย์พยายามบอกสอนมาตลอดเวลา การตื่นธรรมเนี่ย ทุกคนควรแก่การตื่น ตื่นรู้ในหลักคำสอนพระเจ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลง คำว่าตื่นเนี่ย คือมันตื่นจากการหลับไหลตื่นจาก ตื่นจากความเห็นผิด เมื่อเราตื่นจากความเห็นผิดอ่ะเราก็จะตื่นตัวตื่นรู้เพื่อแก้ไขการกระทำของตัวเอง เมื่อเราแก้ไขการกระทำของตัวเองได้เราย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิต เมื่อเราเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตชีวิตเราย่อมเดินสู่ความเจริญขึ้นเรื่อยๆดังนั้นคำว่าตื่นธรรมเนี่ยคือการที่จะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงสันดานคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจของตัวเองแต่ละคนถ้าเราเปลี่ยนหรือเราตื่นไม่ได้คำว่าตื่นในความหมายของอาจารย์คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นคือความหมายของคำว่าตื่นตื่นจากการหลับไหลในความขี้เกียจเปลี่ยนมาเป็นความขยันตื่นจากการหลับไหลในสันดานความชั่วความเลวให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นคนดีเนี่ยเรียกว่าหลักเกณฑ์ของการตื่นดังนั้นคำว่าตื่นธรรมมีความสำคัญไหมตื่นรู้ในธรรมจึงนำหลักธรรมไปปฏิบัติตามได้เมื่อไม่ตื่นรู้ในธรรมจะนำหลักธรรมไหนไปปฏิบัติตามได้เพราะฉะนั้นคำว่าตื่นธรรมเนี่ยในความหมายโดยนัยยะคือการตื่นเพื่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาศักยภาพตัวเองจากเลวให้เป็นดีจากไม่สำเร็จให้สำเร็จจากไม่ฉลาดให้ฉลาดจากความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกต้องนี่คือลักษณะของความหมายของคำว่าตื่นธรรม เนี่ยจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ประมาณนี้เนาะ